พาลูซี่มาเดินออกกำลังกายนะคะ

พาลูซี่มาเดินออกกำลังกายนะคะทะเลค่ะว้าวดูทะเลนะคะสวยมากทะเลที่รถมาปกติกันเลยนะคะบ่อยนะแต่ว่าฝั่งนี้ไม่ค่อยได้มาเดินกันนะคะอากาศดีวันนี้เราก็เลยมาทางนี้กันเลย ซีชอบมากแต่ไม่อยากเดินนะวันนี้เดินมากันไม่ถึง10นาทีได้นะคะ,ะบรรยากาศ้วันนี้แดดดีเหลือเกินโอ้ย ตอนนี้ลูซี่หลับอยู่นะอ้กาค่ะสามร้อยหกสิบองศา เดินมามุมนี้นะคะเราก็จะมองเห็นชายหาดที่รถมากันประจำนะคะเหนื่อยมากวันนี้อากาศร้อนค่ะแดดดีมากเลย ไส่นะคะต้มใส่ไส้นะจังร้อนร้อนเราต้มใก็จับอ,อร่อยนะคะต้มแบบมันเป็นสูนตรของคนที่นี่นะคะ่ะกวน

de deportarse de hay un punto que hemos hecho el día 5 de marzo, hay un punto ¿Eh? que es quedarnos en su punto y es lo importante que es un deporte.

¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será? ¡Papá! Sí, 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 eso sí, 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 eso sí, sí sí eso, sí, sí, eso sí. El tío. El tío. El tío empieza por la T. Es de la lúa. Es de la lúa. Es la comida de la lúa. Es de la lúa. ¿A dónde fuiste? ¿Fuiste a Montefaro? Sí. Sí. Fuso al segaño. Al segaño, fuiste. Porque ella no lo sabe. Pero fui, fui dormido todo el tiempo. Bueno, fuiste al segaño. Framework. Y viste el agua el mar. Sí. Me cachi, y le das un beso a abuelo. Sí, sí, sí. a ver. Sí. Don, ¿qué, qué, ¿Qué, qué, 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 helado? ¿Qué comiste? Eh, eh, ¿Qué comiste, José? ¿Un huevo? <laughs> Un huevo con patatas. Un beso que me voy, venga. Me voy a la playa. <laughs> ¿Quieres venir a la playa? <laughs> vamos a la playa. Sí, si voy a decirle, bueno, vamos para la playa. ¿Qué hay? ¿Hola gallina? ¿Hola gallina? Sí, hable. Hable, hable. Oh, ¡Ay, solo uno! Un huevo. ¡Pudan dueño! ¿Y otra?

ปากกาโลาบกลับมากันนะคะอาการไม่ดีเลยาาลคือช่วงตอนเย็นนะคะอากาศมันเย็นใช่ไหมแล้วรถจามเข้าไปอ่ะโอ้โหเท่านั้นแหละปวดหัวขึ้นมาทันทีเลยจามสองรอบสามรอบเหมือนไม่สบายขึ้นมาเลยต้องกินา,า,การา ตอนเช้าอากาศดีนะพอตอนเย็นมาเนี่ยมันหนาวเหมือนเหมือนอากาศมันเย็นลงนะค่ะโอหเป็นหวัดจนได้เลยต้มขิงกินค่ะลูกสี่กินข้าวเย็นนะคะ<โ>